เป็นหนองในแล้วหายขาดได้ไหม บางคนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าเป็นโรคบางโรค เช่นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่นเป็นเริมอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่หายขาดใช่ไหมครับ เคยไปอ่านในอินเทอร์เน็ต แต่ว่าหนองในเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องเข้าใจธรรมชาติของโรคหนองในก่อน โรคหนองในเนี่ยเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียจากการมีเพศสัมพันธ์ พอติดเชื้อไปแล้วเนี่ยหนองในก็ทำให้เกิดการปัสสาวะแสบขัด ถ้าผู้หญิงก็มีตกขาวผิดปกติ ผู้ชายก็มีหนองไหลออกจากท่อปัสสาวะเป็นต้น การรักษาหนองในเนี่ยถ้ารักษาแล้วนะครับจะสามารถหายขาดได้ ถ้าไม่รับเชื้อเพิ่ม คือไม่ไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่มีเชื้อนะครับ แต่ว่ามันต่างกับเริมครับ เริมเนี่ยเป็นไวรัส ถ้าเกิดเริมเนี่ยได้รับเชื้อเข้ามาในร่างกายของคนแล้วเนี่ยจะไปซ่อนอยู่ที่ปมประสาทครับ พอไปซ่อนที่ปมประสาทเนี่ยวันดีคืนดีนะ ร่างกายอ่อนแอ เช่นนอนดึก ดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่ ก็ทำให้เกิดเป็นซ้ำได้นั่นเองนะครับ ซึ่งต่างกับหนองในนะ ดังนั้นหนองในรักษาแล้วหายขาดได้ แต่เริมเนี่ยขึ้นกับภูมิคุ้มกันนะ บางคนเนี่ยเป็นแล้วก็หายขาดได้ถ้าภูมิคุ้มกันดี แต่บางคนเนี่ยไม่รับเชื้อเพิ่มภูมิคุ้มกันน้อยก็เป็นซ้ำได้เหมือนกันนะครับ